โปรเจกต์ Blade ของ Marvel Cinematic Universe วันนี้ถึงไหนแล้ว Hot Issue รู้นี่ยัง ได้ยินข่าวกันมาพักใหญ่ๆนะครับว่าทาง Marvel Studio เนี่ยจะมีการทำโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่อง Blade ครับ อย่างล่าสุดก็มีข่าวรายงานว่าทาง Marvel เองอนุญาตให้ Blade เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นหนังเรท R และก็จะเป็นเรท R เรื่องที่ สอง ของ Marvel Studio ครับ แต่ปัญหาก็คือโปรเจกต์นี้เนี่ยในด้านการผลิตดูไม่ค่อยคืบหน้าครับ โดยล่าสุดมีข่าวว่าผู้กำกับถอนตัวจากโปรเจกต์ไปอีกแล้วครับ และถือว่าเป็นผู้กำกับคนที่สองที่ถอนตัวจากโปรเจกต์ Blade ไปครับ นับถอยหลังไปวันที่เควินไฟกีประกาศโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่อง Blade ในซานดิเอโกคอมิกคอนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือ ห้า ปีแล้วครับ ที่เราอยู่กับโปรเจกต์นี้ โดยยังไม่ได้เห็นหน้าตาอะไรของมันเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาประกาศมาพร้อมกับการประกาศรายชื่อนักแสดงที่จะมารับบทเป็น Blade ครับ นั่นก็คือ Mahershala Ali ครับ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับบาซัมทาริกก็ได้รับการประกาศว่าจะมากำกับภาพยนตร์เรื่อง Blade ครับ โดยในปีนั้นเนี่ย Mahershala Ali ไปปรากฏตัวในรูปแบบเสียงอย่างเดียวครับ ในฉากที่เราเห็นตัวละครเดนวิสแมนกำลังหยิบดาบเอโบนีแล้วก็มีเสียงเบลดถามว่าเขาพร้อมหรือยังครับ ตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าโปรเจกต์ Blade กำลังจะไปได้สวยและกำลังจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครับ แต่ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับบาซัมทาริกผู้กำกับมีการถอนตัวจากโปรเจกต์ Blade ไปครับ หลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง เดือนต่อมานะครับยานเดอมังผู้กำกับ Lovecraft Country ก็ได้มีการถูกคัดเลือกให้มากำกับภาพยนตร์เรื่อง Blade ครับ จนล่าสุดนี่เองครับทาง The Wrap นะครับมีรายงานข่าวว่ายานเดอมังไม่ได้เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Blade อีกต่อไปครับ แล้วเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Blade มาพักใหญ่ๆแล้วครับ ซึ่งการออกไปของผู้กำกับสองคนเนี่ยเป็นแค่ฝั่งของผู้กำกับนะครับยังไม่นับรวมรายชื่อของนักเขียนคนเขียนบทที่เข้าๆออกๆโปรเจกต์กันเป็นหางว่าวเลยครับ โดยปัจจุบันนะครับมีนักเขียนบทอีกคนหนึ่งครับที่เข้ามานั่นก็คือเอริกเพียร์สันครับซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ในการเขียนงานให้กับ Marvel Cinematic Universe ครับซึ่งเป็นคนที่มีเครดิตเคยเขียนงานที่มาจากการ์ตูน Marvel ครับไม่ว่าจะเป็นหนัง The Fantastic Four Black Widow หรือว่า Thor Ragnarok ครับนั่นคือส่วนของคนเบื้องหลังนะครับที่จะดูแลโปรเจกต์ Blade ครับในขณะที่เรื่องราวของคนเบื้องหน้า ล่าสุดนักแสดงนำที่เคยถูกวางตัวเอาไว้ว่าจะรับบทเป็นเบลดอย่าง Mahershala Ali กำลังเจรจาเพื่อจะแสดงภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World ภาคใหม่ครับซึ่งโปรเจกต์หนัง Jurassic ภาคใหม่เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตัวโปรเจกต์เนี่ยใกล้จะเริ่มต้นถ่ายทำเต็มที่แล้วครับเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยเอาไทม์ไลน์การทำงานของ Mahershala Ali มาทาบกันเนี่ยทำให้เรานึกไม่ออกเหมือนกันครับว่าแล้ว Blade มันจะไปเปิดกล้องตอนไหนกันแน่ โดยตัวหนังเรื่อง Blade นะครับยังคงมีการวางกำหนดฉายเอาไว้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับซึ่งต้องบอกว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนะครับโอกาสที่จะฉายตามกำหนดที่ว่าเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆจริงๆครับ การ์ตูนเรื่อง Blade ของ Marvel นะครับเคยถูกทำเป็นหนัง live action มาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับโดยเป็นการสร้างจากตัวละคร Blade ของ Marvel Comics ครับตอนนั้นเนี่ยนักแสดงที่รับบทเป็น Blade ก็คือเวสลีย์ สไนป์ครับและตัวหนังกำกับโดยสตีเฟน นอริงตันครับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Blade ครับที่ประกอบไปด้วย Blade แล้วก็ Blade ภาคที่ สอง ในปี สองพันสอง ครับรวมไปถึงภาคสุดท้ายนะครับ Blade Trinity ในปี สองพันสี่ ครับทั้ง สาม เรื่องเนี่ยมีเวสลีย์ สไนป์รับบทเป็น Blade ครับโดย Blade ภาคแรกได้รับคำชื่นชมนะครับโดยเฉพาะในมุมมองของการนำเสนอภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ครับด้วยการผสมผสานทั้งแอคชั่นแล้วก็สยองขวัญเข้าไปในเรื่องเดียวกันครับซึ่งช่วยเพิ่มเติมความนิยมให้กับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ครับ Blade ภาคสองเนี่ยได้ผู้กำกับเป็นกิลเลโมเดโทโรนะครับในขณะที่ภาคที่สามเนี่ยได้เดวิดโกเยอร์ครับนักเขียนคนสำคัญแห่งวงการหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เคยเขียน Batman Begins Man of Steel แล้วก็ Batman v Superman Dawn of Justice ครับแต่หนัง Blade Trinity เนี่ยกลับแป๊กอย่างรุนแรงครับจนกลายเป็นปิดฉาก Blade ฉบับของเวสลีย์ สไนป์ไปโดยปริยายครับ ปัจจุบันเนี่ยนักแสดงที่เคยรับบทเป็น Blade อย่างเวสลีย์ สไนป์เนี่ยอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับเจ้าตัวยอมรับว่า Mahershala Ali เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีครับแล้วก็มีคำแนะนำให้กับผู้กำกับที่จะมาสืบสานตำนานของ Blade ว่านักแสดงเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมร่างกายให้ดีให้ได้ระดับของนักกีฬาอาชีพเลยครับในขณะเดียวกันนะครับตัวเวสลีย์ สไนป์เองก็พูดอยู่เสมอครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ปิดโอกาสนะครับถ้าจะมีโอกาสได้กลับมารับบทเป็น Blade อีกครั้งหนึ่งครับและยิ่งมาอยู่ในยุคสมัยที่ Marvel Cinematic Universe เล่นเรื่องราวของ Multiverse เนี่ยเราต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ไอ้ที่ควรจะผลักดันให้เกิดขึ้นได้จริงๆเป็นอย่างแรกก็คือเอาหนังเรื่อง Blade ให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะมาคิดว่า Blade เนี่ยมันจะมีกี่ตัวได้มาจาก universe ไหนบ้างครับและนี่แหละครับความคืบหน้าล่าสุดของโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่อง Blade จาก Marvel Cinematic Universe ครับไอเนี่ยคงต้องรอกันพักใหญ่ๆนะครับกว่าเราจะได้เห็นภาพยนตร์เรื่อง Blade ของ MCU มีรูปร่างหน้าตาชัดเจนกว่านี้ครับและนี่คือทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool.